สวัสดีครับ วันนี้คุณโจ้เฟอร์นิเจอร์งานไม้สักนะครับ จะพามาดูเก้าอี้ armchair หมุนได้นะครับ งานไม้สักแท้ นะครับ เป็นไม้สักทองจากจังหวัดแพร่โดยตรงนะครับ แหล่งผลิตโดยตรง เป็นเก้าอี้ armchair สไตล์มินิมอลงานไม้สักแห้งเกรดคุณภาพดีนะครับ top พื้น หนาหนึ่งนิ้วนะครับ เป็นไม้ต่อสองแผ่นเป็นงานต่อเข้าลิ่มบังใบ อัดตะปูเกลียวและเสริมกาวซิลิโคนอัดไม้นะครับ เป็นไม้สักที่ผ่านกระบวนการตากแห้งให้ไม้อยู่ตัวก่อนแล้วจึงนำมาขึ้นรูปเป็นงานประกอบนะครับ ลูกค้าสามารถนำไปวาง match กับชุดโต๊ะรับประทานอาหารได้นะครับ เป็นเก้าอี้ สำหรับนั่ง เป็นเก้าอี้บาร์ได้ เก้าอี้ รับแขกและนั่งจิบกาแฟได้นะครับ มีทั้ง ทำสีและไม่ทำสีนะครับ ลูกค้าต้องการแบบธรรมชาติไม่ทำสีเราก็จัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ ติดตามผลงานได้ที่ เฟซบุ๊ก คุณโจ้เฟอร์นิเจอร์งานไม้สักของประดับตกแต่งบ้านและสวนนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์หลากหลายรูปแบบนะครับ ทั้งงานสมัยใหม่เก่านะครับ มีบริการขนส่งถึงบ้านทั่วไทย